คุณไม่รู้หรอกว่าตลาดเนี่ย มันกำลัง ล่อลวงคุณอยู่ คุณอ่านสะสม buy สะสม sell เนี่ย คุณอ่านได้ แต่พอคุณเข้าไปเล่นอยู่ในเกมจริงๆ คุณไม่รู้ว่าตลาดเนี่ยมันกำลังล่อลวงคุณอยู่นะครับ โดยการล่อ buy แล้วก็ล่อ sell ล่อ buy ก็คือล่อให้คุณ buy ล่อ sell ก็คือล่อให้คุณ sell มันทำยังไง อ่ะ จดครับ การล่อ buy ครับ คือ การสร้างแนวรับเพื่อให้คนเข้าจุด buy ที่มีอยู่หรือสร้างขึ้น และการสร้าง priceaction ให้คน follow buy ก็แปลว่าแนวรับที่มันสร้างให้สูงขึ้นตลอดตลอดตลอดเนี่ยนะครับ เราก็จะเป็นจุดที่เราพร้อมที่จะเข้าไป buy ทุกเมื่อ เพราะตลาดได้วางกับดักเอาไว้แล้วให้คุณไป buy ที่แนวรับ นะครับ หรือมันบินไปยับยับเลย คุณก็ไป follow buy นะครับ ตามทฤษฎี breakout นะครับ เพราะฉะนั้นการล่อ buy คืออะไรจดอีกครั้งนะครับ คือ การสร้างแนวรับเพื่อให้คนเข้าจุด buy ที่มีอยู่แล้วนะฮะหรือสร้างขึ้นใหม่เนี่ยคือไอ้พวกแนวรับที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ และการสร้าง priceaction ให้คน follow buy นะครับ ต่อมาครับ การล่อ sell คืออะไรครับ จดครับ ล่อ sell คือการสร้างแนวต้าน แนวต้านอยู่ข้างบนนะ แนวต้านอยู่ข้างบนนะ เพื่อให้คนเข้าจุด sell ที่มีอยู่ หรือสร้างขึ้น และการสร้าง priceaction ให้คนไป follow sell นะครับ มันทำอยู่แค่นี้ครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณอย่าไปหลงกับดักมันว่าหูแท่งนั้นมันใหญ่มาก แท่งนี้มันใหญ่มาก คุณเอา cross ไปวางด้วยว่ามันวิ่งกี่จุด ใน time frame ไหนเท่าไหร่ นะครับ ดู M1 มันก็ดูว่ามันไกลมากเลย จริงๆ วิ่งแค่ 20 จุดเงี้ยแต่ใหญ่มากเลยแท่งเนี้ยถ้ามันวิ่ง เพราะฉะนั้นถ้า กราฟเนี่ยมันหลอกตาเราได้ง่าย ๆ เลยนะ ถ้ามันวิ่งเป็นแท่งเล็กๆๆๆมาหมดนะ แท่งละ100จุด100จุด100จุด แล้วมันวิ่งแท่งเดียว500จุด คุณจะดูรู้สึกเหมือนมันวิ่งเป็นพันจุดเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสเกลกราฟเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้มันล่อลวงแล้วก็หลอกตาคุณอยู่แล้วนะครับ อย่าไปหลงกลมันนะ ทุกคน เข้าใจไหมครับ เข้า